คณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษจำนวน ห้า รูป ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่ร้านอาหารสุโขทัย เมืองเพนซาน เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ และผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่ โดยมีสาธุชนผู้ใจบุญมาร่วมงานอย่างพร้อมเพรียง นำโดยกัลยาณมิตรไกรสอนเที่ยงอักษร และกัลยาณมิตรบังออน แซ่เต็ง และเหล่ากัลยาณมิตรในเมืองเพนซาน โดยได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งถือเป็นอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ ที่แสดงออกถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของผู้ให้ และการตักบาตรก็มีความสำคัญและได้บุญมาก เพราะทำให้อายุพระพุทธศาสนายั่งยืนยาวนานมากกว่า สองพันห้าร้อย ปี นอกจากนี้ยังได้น้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์และรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ ซึ่งกัลยาณมิตรทุกท่านต่างรู้สึกปลื้มใจที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ถือเป็นความอิ่มเอมใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในดินแดนต่างประเทศที่การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาอาจไม่สะดวกเหมือนในประเทศไทย เพราะไม่เพียงแต่ได้ร่วมกันสืบสานพระพุทธศาสนา แต่ยังเป็นการรวมใจของชาวไทยในต่างแดน ให้มีโอกาสแสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี และความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทยค่ะ